คู่กันนั่งคู่กัน นั่งคู่กันนั่งคู่กัน สองคนครับใครจะพายด้านหลังมา
ไปด้านหลัง
พ่อด้านหลัง
ตรงกลางเด็กอยู่ตรงกลาง
เป็นคนถ่ายรูปจะอยู่ข้างหน้าครับ
ก็ต๋องอ่ะต้องอยู่ด้านหน้าเป็นคนถ่าย
อะไรครับคนนี้ มาอยู่ตรงกลางครับ นั่งด้านข้างเลยที่นั่งคนนี้ครับ มาครับขึ้นเลยครับ
โอ้ก็ต้องไปด้วยเลยเนาะ
ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้
ไปแล้วครับตอนนี้
ตุ๊กถ้ามันไปทางนู้นตุ๊กต้องพายแต่ถ้ามาทางนี้ผมต้องพาย
มีใครว่ายน้ำไม่เป็น
มีเด็กน้อยเนี่ย
เด็กน้อยนะครับว่ายน้ำเป็นนะ
ตุ๊กพายถ้ามันเบี่ยงไปนู้นตุ๊กพาย
ครับแต่อย่าลาน้ำ
ตุ๊กพายมา ตุ๊กพายมาพายมา พายมา ถ้ามันเบี่ยง น้ำแรงแล้ว
บ๊ายบาย
ไม่เป็นไรไม่ตกใจอย่าตกใจ
ไม่ได้ตกใจสนุก
ระวังต้นไม้สองระวังต้นไม้ โอ้ยไล่ลิกเลย
ทำไมมันหมุนอย่างนี้
ลุงเอ้ยมันหมุนตรงแล้วลุงต้อยพายลุงต้อย
จับแล้วจับแล้วตุ้มจับแล้ว
จับไว้จับไว้ โอ้ยเฮ้ย
โอ้ไอ้ตรงนั้นแหละเราโดนสารแน่นอน ลุงต้อยพายแรงกว่านี้
ลุงพายแรงกว่านี้
พายทันลุงตุ๊กอ่ะลุงตุ๊กพายลุงตุ๊กพายเบาลุงตุ๊กไม่ต้องพายลุงตุ๊กไม่ต้องพาย มันหมุนก็ให้ลุงต้อยหมุนก่อน
หมุนไปตรงพาย
พายพร้อมกันพายพร้อมกัน
มันพายยากกว่าไอ้
เรือบังคับยากเรือบังคับยาก
มัน ไอ้คล้ายจะปลาจำชื่อลิก
เราต้องไปอีก7 กิโล
ต้องมีเด้อต้องมีเด้อ
มี
ต้องมีต้อง
ต้องมี
ว้าว
เอาดิเข้าไป เอาดิเข้าไป เข้าไป เนี่ยฟางตรงนี้ป่ะฟาง
เออตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละที่ไป นัก เนี่ยเด็กอยู่เนี่ย
ไปมาไปมา
อัดเดิน บายบาย บายบาย
ต้องพาย ไปนั่นแหละ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ต้องเลี้ยวต้องเลี้ยว
ลุงตุ๊กพาย
ต้องแรงๆเลย
ทำไมเรือมันเอียงวะ
ปีดปีด
ตกพี่คนเนี้ย พี่ใจเย็น
วางขานะวางขา
โอ้ยยังทำ
คนตก น้อยแต่หน้ากันหน้าเป็นหน้าโอ้ย
ขอแก้วหนึ่งครับ
ห้ามเมาแล้วขับนะ อุ้ยคลื่น
แต่หม้อนี่ นั่นแหละชื่อวินในตองเธอนะ
ฮะ
ทางตัวเนี่ยเธอตู้วิลหนึ่งเฮ้ยอย่างนี้ อันนี้ไปเจอตู้วิลมาอย่างนี้
จะมีที่จอดไหมเนี่ย
โอ้ โอ้ย
จะเล่นเลย
โอ้เวจะนอนนุ่งสไลเดอร์เจ้าหา
เด็กๆเนี่ย ร้อนไหมพี่ โอ้ ขอบคุณ
โอ้ย
ไม่เราอะไรโอ๊ย
เฮ้ยจะไปไหนเนี่ย
หน้าก็อันตรายด้านขวาก็อันตราย นี่แหละ นี่แหละ
เอาแล้วทางนี้มันไม่ค่อยมีคนเล่นนะ
กับรีสอร์ทส่วนตัว
นี่ตรงนี้ใสมาก
น้ำใสมาก
น้ำมันเซาะมาเนี่ย เนี่ยน้ำมันเซาะหินลงมาเนี่ย
แต่ตึกเคยเจริญนอนลงได้หน่อย
เออมาเยอะเลย
วางขา
ไปลงเยอะแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ท้องหลังเลย
ไม่คิดหาดอก
เด็กเด็กมันลงมาเล่นนะ
มาเล่น มาเล่น นี่บายจะได้
มันไม่เป็นไร
น้องกินเราก็เป็น1 กิโล
ไม่เป็นไร1 กิโล
1 กิโลชิวๆ
อันนี้มันผ่านมา จับโยกเลย
แต่สบายนะตัดแล้วอุ้ยอู้อู้ ไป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  เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเอาไปทำอะไร
ไปล่อแล้วฝูงนี้มัน
ผู้หญิงลิงอ่ะ
แค่นี้บอก
โอ้ยอย่ายิงเลย
เปล่าแล้ว
จือระวังจือหมอ
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดน
ไป
มันยังไม่โดนสักหยด ไม่เล่นแล้ว ฟางลอยก็ได้ เออ หนูนอนนี่หนูนอนนอนให้มันไหลมา คือคนนั้นน่ะ
ระวังข้าง
เจ็บหมูเนาะ น่าทานคุยเราเนาะ ปล่อยไว้ลูกนี้จิ้มหมดเลย
เออตรงนี้น่าเล่นเว้ยเฮ้ย เล่นน้ำก่อนเว้ย โอ้ยเล่นน้ำก่อน เดี๋ยว อย่าวางไม้พายนี่ก่อน